สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักสามเกลอกันนะคะ ประกอบด้วยพริกไทย รากผักชี แล้วก็กระเทียมนะคะ พริกไทยกับกระเทียมจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้ สามเกลอนิยมนำไปหมัก เนื้อสัตว์ก่อนนำไปทอดหรือนำไปย่างนะคะ ส่วนแกงจืดก็ใส่นะคะนำไปใส่กับเนื้อสัตว์ เช่นหมูสับนะคะ เอาไปผสมหมูสับแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วก็ใส่ในน้ำซุปนะคะ อันนี้นุชตำไม่ค่อยละเอียดเพราะว่านุชจะเอาไปทำซี่โครงหมูอบนะคะ ความละเอียดนี่แล้วแต่บ้านเลยนะคะ สัดส่วนที่นิยมนะคะ รากผักชีหนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ และพริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นำมาโขลกรวมกันให้ละเอียด แค่นี้ก็จะได้สามเกลอแล้วค่ะ